เราก็สวมเข้าหน้าตรงๆเลย แล้วอ้อมมาที่คาง แล้วก็ดึง คือเทคนิคมันมีอยู่ตรงที่ว่า มาสวัสดีครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับเอลี่ไมล์ฮะอย่าเพิ่งตกใจนะครับ นี่วันนี้มาด้วย ลุคใหม่ครับ ไอ้โม่งนะหรือผ้าบัฟนั่นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใส่ผ้าบัฟแบบนี้นะครับ ก็ เอาแบบว่าไปเร็วๆแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย อาจจะงงๆกับการใส่ผ้าบัฟอยู่ เอ๊ะมันใส่ยังไงนะใส่แล้วมันทำไมไม่เป็นทรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นถอดก่อน เนี่ยผมเสียทรงนิดหน่อย เห็นหน้าคาตาแล้วครับ มาพูดถึงผ้าบัฟครับผ้าบัฟนี่ของผมเป็นแบบนี้ ผ้าก็เป็นทรงกระบอกธรรมดานี่แหละครับ เป็นทรงกระบอกธรรมดาธรรมดานะ มองทะลุได้ เป็นทรงกระบอกแล้ว ก่อนอื่นครับก่อนจะไปดูแบบนี้ผมขอแนะนำก่อนที่ผมใช้ประจำนะครับเป็นแบบนี้ ผ้าบัฟ ของเขียนว่า Eagle นะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วเพราะว่าใช้มานานเหลือเกินเดี๋ยวใส่ให้ดูก่อน แบบ ตรงรุ่นจริงๆเรียกว่าตรงรุ่นดีกว่าแบบว่า ตรงจริงๆครับแบบว่าสำหรับสายหมวกกันน็อกเลย สำหรับสายหมวกกันน็อกนี่ผ้าบัฟตัวนี้ครับ อันนี้ตรงรุ่นจริงๆนะครับผมแนะนำเลยถ้าเป็นตัวนี้นะฮะใครหาอยู่ หายใจสะดวกครับสะดวก แต่ก็อาจจะ อึดอัดนิดหน่อยยังไงมันก็อึดอัดนะครับใส่ผ้ารองหมวกกันน็อกนะครับนี่มีตัวนี้ นี่ คอยยึดอยู่ครับสามารถเลื่อนตัวนี้ได้ ไม่อึดอัด เวลาใส่หมวกกันน็อกเดี๋ยว เวลาใส่หมวกกันน็อก นี่จะเป็นแบบนี้ครับเวลาใส่หมวกกันน็อกอันนี้สำหรับตัวที่ตรงรุ่นนะ ใส่หมวกกันน็อกแล้วจะเป็นแบบนี้ เราดึงได้ปุ๊บ แต่ดึงขึ้นน่ะต้องเอามือมาช่วยแบบนี้ อ่ะ ตัวนี้เราไม่พูดถึง ผมจะมาโฟกัสตรงเดี๋ยวถอดก่อนปั๊บ ตัวนี้เราจะไม่พูดถึงผมจะมาพูดถึงตัวนี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรอคอยตัวนี้กันอยู่ <laughs> แหมไปโม้ซะไปโม้ตัวดีซะเยอะเลย ทีแรกผมก็ใส่ไม่เป็นหรอกครับ หลายๆคนอาจจะใส่แบบนี้ สวมเข้าเลยปั๊บ ปั๊บมันก็จะโผล่หัวออกมาแบบนี้ บางคนถ้าไม่ซีเรียสก็แค่ดึงลงมา มันก็จะได้ทรงแบบนี้ไปตลอด มันก็จะได้ทรงแบบนี้ ทั้งซ้ายทั้งขวา มันก็จะได้ทรงแบบนี้ถามว่าถ้าใส่หมวกกันน็อกมันจะเป็นยังไงอ่ะมาลองสวมดู ถามว่าได้ไหมมันก็ได้เหมือนกันครับ แต่คือมันไม่คุมตรงส่วนหัวนะเพราะว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ใส่หมวกกันน็อคเนี่ยคงอยากจะ ให้ผ้าพวกนี้มันซับเหงื่อผ้าบัฟพวกนี้มันซับเหงื่อนะ ถอดก่อน มาดูวิธีใส่เลย ครับวิธีใส่ ทำให้มันเป็นทรงกระบอกแบบนี้ เราก็สวมเข้าหน้าตรงๆเลยส่วนตัวผมจะเอาใส่ตรงหัวอย่างนี้ก่อนนะ แล้ว อ้อมมาที่คาง แบบนี้ แล้วก็ดึง ดึง นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ จัดทรงโดยการดึงตรงคางนิดนึง ให้มันเป็นรูแบบนี้ครับ ดูแล้วให้มันเป็นรูแบบนี้ ยังไม่พอใจผมจะเอาตรงนี้ให้มันพอดีกับหน้าผาก ยังไม่ได้ลงมาอีกนิดนึงแล้วก็ไปข้างหลังนิดนึง เยอะไปเยอะไป ให้มันเป็นรูแบบนี้ครับ ตรงนี้ครับดูนะครับสำคัญตรงนี้ ผมใช้แบบนี้แล้วก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปด้านข้างครับ คือเทคนิคมันมีอยู่ตรงที่ว่าเรายัดไอ้ตัวส่วนที่มันเกินตรงนี้ครับ ส่วนที่มันเกินเนี่ยเดี๋ยวเอาออกมาก่อน ส่วนที่มันเกินตรงนี้ เราจะยัดเข้าไปข้างๆตรงนี้ครับ ใครมีวิธียัดแบบไหนก็ลองดูครับ แต่เทคนิคมันอยู่แค่ตรงนี้เองครับยัดเข้าไป หรือว่าจะยัดทีละข้างก็ได้ครับ ยัดเข้าไป ข้างนี้ต่อ ใครไม่ถนัดก็ทำทีละข้างครับ แน่นไว้แน่นอยู่ที่การยัดนะครับอยู่ที่การยัด ส่งออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะคุมได้ทั้งหัว นะ เวลาใส่หมวกกันน็อค เวลาใส่หมวกกันน็อคกับผ้าบัฟ นะ ปุ๊บนี่มันก็จะคุมหัวด้วยคุมหัวข้างในเวลาเหงื่อเราออกมันก็จะซับเหงื่อเราไปในตัวด้วยนะฮะ ก็ มีเพียงแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้การใส่ผ้าบัฟ ไม่ว่าจะเป็นใส่กับหมวกกันน็อคหรือว่าอาจจะเป็นใส่ใช้งานอย่างอื่นนะฮะ ก็คลิปนี้เพียงแค่นี้ครับพบใหม่คลิปหน้าครับว่าผมจะไปทดลองอะไรจะไปรีวิวอะไรอะไรจะพังไม่ได้กันต่อไป สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย